ดีโชคดี มีลูกศิษย์สมบูรณ์อยู่ ไปนั่งยากทั้งพูดไปก็ทั้งมองก็นั่งยาก
สมบูรณ์แข็งแรง
ปรากฏว่า เอาให้ ครอบครัวเดียวกัน ได้ฟังที่ไหน ฟังใน
ก็
YouTube เหรอ
เห็นแล้วว่าอะไร
เห็นเลยใน Facebook
โอ้ในเฟซ ฟังนานแล้ว
ผมฟังอยู่สักพักหนึ่งแต่ผมไม่ได้ติดตาม แล้วมาเจออาจารย์ พูดถึงในคนตื่นธรรม ก็เลยสนุกเข้าอีก
ไม่รู้สึก
เธอคนแรก <laughs> ชุดแรก
แสดงว่าคนตื่นทำนี่เอาจริงกันนะ ก็เห็นเขาตั้งใจ ปกป้องศาสนา เราจะไม่เข้าไปช่วยเขาเลย ขนาดเขาเป็นโยมเขายังกล้า ถึงหลวงปู่จะไม่ได้เอ่ยชื่อเขาแต่ว่ามันก็อยู่ในนั้น ก็ลูกเขาเป็นคนเอาออกไปหลวงปู่ก็ไม่ทราบนะ เพราะ ลูกเขาไม่ให้ดู วันนั้นไปดูแล้ว ลูกเขาก็เลยเปิดให้ฟัง บอกว่าหลวงปู่ มีอุบาสกคนหนึ่งนี่ชื่อว่าเบียร์คนตื่นธรรม โอ้เก่งนะยอมรับว่าอย่างนี้นะ มันก็ฟังก็ไม่ได้ค่อยได้สนใจเพราะว่ามันเป็นเรื่องของทางปริยัติ เพราะเรานั้นมันไม่ได้ไปสนใจสิ่งนั้น แต่ก็สาธุกับลูกเพราะว่า ต้องอาศัยพึ่งอุบาสกการร่วมกัน เฉพาะพระ ก็ดังที่เราเห็นนั่นเพราะว่าลาภสักการะเข้ามาแล้วก็เต็มไปด้วยเศรษฐีมันก็เลยทำให้ ศาสนาเสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไป แต่ความตื่นธรรมนี่เขาพูดนี่มันเข้าถึงพอใจของพระ พวกพระก็เลยไม่พอใจแก ด่าแก แต่มีพระพอใจก็คือหลวงปู่นี่แหละ เอาเลยว่านั่นเชียร์แกนะ เชียร์แกเพราะว่าหลวงปู่ไม่เคยว่าจะไปสนใจทางนั้นลูก เรื่องเงินเรื่องทองนี่ก็ไม่มีที่ว่าเราจะรับด้วยมือ ไม่เคยจับเงินจับทองถ้าปีตั้งแต่ก้าวแรกวันประชา สมัยอยู่ป่า10 ปีนี้ไม่เคยแตะต้องไม่เคยรับมีแต่เดินเอา ถ้าเพิ่งมารับอยู่ให้เดือนเนี่ยแต่ก็ขอให้รับตามทางตามวินัย มีใบปรณามีใบวัชกรของวัดเป็นผู้รับให้ ก็รับนี่ก็ท่านก็อนุญาตอย่างนี้ เวลาจะใช้ก็แจ้งแก่ใบยาวัจกรให้ทราบ มีค่าอะไรบ้างค่าจีวรค่า อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็เอาตามนั้น แต่นี่พระเราไม่ยอม นั่นแหละเหมือนกับ เป็นการทำลายศาสนาเลย เหมือนกับ ไม่เคารพพระพุทธเจ้า จะได้บุญหรือได้บาป หลวงปู่ยังกล้าเทมันตกนรกหมดนั่นพวกนี้ก็เลยว่า เนี่ยนี่ว่าภาพพวกเรานี่มันจึงไปจมอยู่ในนรกหมด หลวงปู่ไปเที่ยวมาหมด อย่าลืมว่าหลวงปู่ชอบป่ะ นรกเป็นอยู่ยังไงแต่นรกอยู่ยังไงเทวดาอยู่ยังไงหลวงปู่ไปเที่ยวมาหมด พอมันเห็นเนี่ยพวกนี้มันไม่รู้จัก มันไม่เคยเห็น มันเห็นแต่ในตำรามันก็เลยไม่เคยมันเลยไม่มีความกลัวเกิดขึ้น เลยพากันจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองเฉย เห็นไหมล่ะ พระเจ้าทรงห้ามนะ กรรมหนักด้วยนะ ถือว่าประมาทพระพุทธเจ้า คำว่าประมาทพระพุทธเจ้านี้มันก็เข้าข่าย ปาราชิก เวลาตายแล้วจะไปไหนล่ะพระพวกนี้ เธอจะบอกว่าเธอทำตามโลกตามสงสารหรือทำเฉยๆไม่ยึดไม่ถือจังก็ไม่เชื่อ ถ้าไม่ยึดไม่ถือก็ไม่ต้องเอาอะไรเสื้อผ้าก็ไม่ต้องใส่ <laughs> นั่นให้เคารพพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าแต่ยังไงก็ให้เคารพผู้เป็นพ่อที่ลูกที่ดี ไอเบียร์มันพูดขึ้นมันก็เข้ากระดูกที่ มาเอาพระวินัยมาบอกพระนี่
ทีนี้โยมหลายๆคนก็กลัวว่าจะเป็นบาปถ้าไปวิจารณ์พระ
ไม่มีบาปมีแต่บุญกับอาจารย์เดีย สมัยก่อนใครเป็นคนวิจารณ์พระนางวิสาขา กับพิธิกเศรษฐี เรียนให้มันจบนะ พระไม่ดีนี่พระนางวิสาขาพิธิกเศรษฐีไปด่าเลย หน้าที่ของอุบาสกา ไปด่าแล้วก็ไปฟ้องพระพุทธเจ้าว่าพระรูปนี้ไม่ดี พระพุทธเจ้าจึงตั้งอาบัติขึ้นมา ตั้งวินัยขึ้นมา พระรูปนี้ไม่ดีพระรูปนี้ขุดดินดายามันสมควรหรือพระเจ้าข้า หม่อมฉันว่าไม่สมควรเห็นไหมนะทำนองนั้น พระพวกนี้ไปจับใช้จ่ายเงินทองเหมือนกับทางโลก หม่อมฉันว่าไม่สมควรพระเจ้าค่ะพระเจ้าก็บัญญัติอะไรขึ้นมา การปกป้องพระศาสนา ถ้าใครว่าเป็นบาปก็แสดงว่าพวกเราเรียนไม่จบ พูดให้ฟังตรงๆนะลูก ถ้าพระคิดที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาจะไม่กล้าจับเงินจับทอง จะไม่กล้าผิดพระวินัยแม้แต่เล็กๆน้อยๆไม่กล้าขุดดินดาหญ้า เดี๋ยวนี้เป็นพระเป็นสมณะไหมล่ะ ตาให้หลวงปู่ถามเลยว่าเขาเป็นพระไหม เพียงแต่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองจะบอกว่าเป็นพระได้ยังไง เป็นพวกเดรัจฉีนอกรีตนอกรอยทำลายศาสนาลองคิดดูดิ
เขาจะ ไถ่ข้างไปว่าเป็นสมมติสงฆ์
ไม่ใช่สมมุติสงฆ์ก็ต้องอยู่ในคุณศีลคุณธรรมที่ ถ้าว่าสมมุติสงฆ์นี่ต้องอยู่ในศีลและธรรมตัวนี้ที่พระเจ้าทรงบัญญัติ คำว่าสมมุติสงฆ์ แต่ว่าพวกเดียรถีย์นอกรีดนอกรอยทำลายสมมุติสงฆ์ก็คือพวกทำลายหลักพระวินัย ต้องเข้าใจเรื่องนี้ เป็นผู้ประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธเจ้าตรัสแล้วนี่หลักธรรมหลักวินัยเนี่ยพระวินัยเป็นตัวแทนของเราตถาคตเมื่อเราตถาคต ตายจากพวกเธอไปแล้ว นี่พุทธเจ้าให้ฟัง ถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่เพื่อบัญญัติไว้เนี่ยถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่ แต่จะเคารพเพียงบุคคลอย่างนี้เหรอ คำว่าสมมุติสงฆ์ตัวนี้ผู้นั้นจะต้องอยู่ตามธรรมตามวินัยจึงจะเป็นสมมุติสงฆ์แท้ บวชมาต้องเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ต้องรู้เรื่องบุญเรื่องบาป จึงจะเป็นสมมุติสงฆ์แท้พุทธเจ้าตรัสแล้วนี่ บัญญัติได้เลย ถ้าพระ ยังไม่สามารถละโลภโกรธหลงได้ พระพุทธเจ้าไม่จัดเข้าว่าเป็นพระนะ ไม่จัดเข้าว่าเป็นสมณะนะ ต้องเรียนให้จบด้วย นี่คือภาคปริยัติ ภาคปฏิบัติต้องปฏิบัติไปปฏิบัติไปความเคารพเทิดทูนสูงขึ้นสูงขึ้น พระวินัยนี่ เปรียบเสมือนตัวของพระบรมศาสดาเลย เหมือนพระวินัยตัวนี้227ข้อหรือ1,000ข้อนี่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนตั้งเป็นบรมศาสดาเลย จะทำอะไรปั๊บเหมือนกับพระองค์คอจ้องมองห้ามลูกอยู่ทุกเวลา ขอให้ตาเข้าใจ ถ้าใครว่าไปว่าพระบาป ก็แสดงว่าพวกเราไม่ใช่ชาวพุทธแท้ไม่คิดที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกัน หลวงปู่ตาแน่ใจตาใจเลยว่าเนี่ย ไอ้ญาติโยมคนเนี้ย เขาจะได้บุญมากได้อานิสงส์มาก เอาชีวิตแลกเลยเหมือนใครเหมือนพระเจ้าตากสินมหาราช แม้นเอาเลือดทาแผ่นดินก็เพื่อเป็นพุทธบูชาแด่สมณโคดมพุทธเจ้า เลิกการทำศึกปั๊บเข้าปฏิบัติธรรม เห็นไหมล่ะพระไม่ดีตัดสินปัญหา จับศึก ถ้าเราคิดอย่างนี้ก็แสดงว่าพวกเรา ทำลายศาสนาร่วมกัน ถ้าไม่มีพระเจ้าอโศกมหาราชจับพระศึก500,000 รูปหรือ50,000 รูปหรือ60,000 รูปหรือ600,000 รูปนั่นน่ะพวกเราจะมีศาสนาพุทธในประเทศไทยเหรอ ตาต้องคิดอย่างนี้ดิ ถ้าไม่มีพระเจ้าอโศกมหาราชฆ่าพระทิ้ง ที่เดียรถีนอกรีดนอกรอยที่เป็นพระเรียนสงสารนั่นศาสนาจะไม่สามารถอยู่ยืนหยัดจนถึงปัจจุบันเลย จับพระสึกตั้ง 60,000 รูปโน่น ถ้าจำไม่ผิดนะ ระดับไหนล่ะทำสังคายนาใหม่ร้อยกองดักทำหลักวินัย แล้วเอาออกมาเผยแผ่ให้แพร่หลาย จนถึงประเทศไทย ขึ้นเขตตั้งต้น ครั้งแรกขึ้นที่นครปฐม สร้างเจดีย์พระปฐมเจดีย์ขึ้น นั่นแหละเมื่อ 2,500 กว่าปีหลังพุทธปรินิพพาน 200 ปี เราจะไม่ช่วยกันรักษาเลยตา จะเอายังไง ฮะ เราน่าจะยกย่องเขาช่วยเขาที่
ครับ
นั่นแหละถ้าใครว่า เป็นการประมาทพระ แสดงว่าพวกนั้นไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะ นี่คือธรรมนี่คือวินัย ขณะเขามาว่าหลวงปู่หลวงปู่ก็ซัดคืนอยู่นี่ นั่นแหละแต่พวกเราไม่รักษาใครจะรักษาถ้าหลวงปู่จะบอกว่าถ้าพวกเราไม่รักษาจะให้หมาตัวนี้รักษามันก็จะเกินไปไงเข้าใจยัง แค่นี้พวกเธอทำไม่ได้เหรอแล้วบวชมาทำไมอ่ะ หลวงปู่จะถามเลยนะบวชมาทำไม แค่นี้ทำไม่ได้เลยแล้วจะเป็นครูเป็นบาเป็นพระเป็นสมณะได้ยังไงหลวงปู่จะถามเลยอ่ะ ตาพิจารณาให้มันถ่องแท้นะ ถ้าพวกเราไม่ร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีกันศาสนาจะจมปั๊บเลย เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ศาสนาพุทธแล้ว พูดให้ฟังตรงๆนะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ศาสนาพุทธแล้ว เป็นศาสนาพญานาคศาสนาฤาษี ศาสนาเจ้าพ่อเจ้าแม่ ศาสนาสักลิงสักลายไปหมดแล้วนี่ ศาสนา อะไรล่ะศาสนาที่ มัน เขาเรียกว่าอะไรล่ะศาสนาคือตั้งตนเองเป็นศาสดาเลยโดยที่ไม่เห็นหัวพระพุทธเจ้าเลย ทำเครื่องรางของขลังเบิกพระเนตร เก่งไหมล่ะ กล้าดีจังไงไปเบิกพระเนตรพระพุทธเจ้าศาสดาตัวเอง ทำไมจึงไม่ปฏิบัติตามหลักคำสอน หลวงปู่จะถามพวกเราอ่ะ นี่ก็คือเรียนไม่จบเรียนไม่ถึง อย่าลืมว่าหลวงปู่เป็นพระป่านะ10 ปีหลวงปู่อยู่ป่านะหลวงปู่อยู่กับป่าอยู่กับใครล่ะ ใครเป็นผู้ดูใครเป็นผู้ดูแลหลวงปู่ล่ะแล้วหลวงปู่ต้องการอะไรไหมกับปัจจุบันที่หลวงปู่ออกมาสู้เพื่อปกป้องศาสนาด้วยธรรมด้วยวินัย 30,000 พรรษา เหมือนกับชัมพูกะหลวงพ่อชัมพูกะเวลาตายก็ต้องตกนรกเพราะผิดพระวินัย ปฏิปทาอะไรเราพระทุกวันนี้รับรองไม่ถึง100 พรรษาหรอกเพราะว่าอายุไม่ถึง100 ปีมันก็จะตายก่อนแล้ว แต่จะรู้ได้ยังไงว่าเขาไปไหน พระพวกนี้ส่วนมากตกนรก ผู้ที่จะขึ้นสวรรค์ได้สุคติภูมิได้หรือกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้นั้นลำบากที่สุด ผู้ที่จะไม่ตกนรกพระทุกวันนี้ พระกลุ่มนั้นต้องอยู่ในธรรมอยู่ในวินัยเทิดทูนพระพุทธเจ้าเคารพแบบสุดโต่งไม่ยอมทำลายหลักธรรมหลักวินัยแม้แต่เล็กๆน้อยๆไม่จับเงินจับทอง ไม่กินข้าวเมื่อเวลาเที่ยงเลยไป ไม่แตะต้องวัตถุอนามาสไม่ขุดดินดาหญ้าด้วยความเคารพพระพุทธเจ้า นี้เป็นทางเข้าสู่พระโสดาบันกลุ่มนี้จะไม่ตกนรก เป็นผู้ปกป้องพระพุทธศาสนาอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ต้องเข้าใจด้วย ไม่ใช่ว่าสมมุติสงฆ์สมมุติสงฆ์คืออะไรหลวงปู่จะถามสมมุติสงฆ์ก็คือผู้ที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าในธรรมในวินัย นี่คือสมมุติสงฆ์ เมื่อสมมุติสงฆ์เกิดปั๊บต่อไปในภายภาคหน้าปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาก็เป็นสังฆังสรณังคัจฉามิตามรอยพระบาทพระเจ้าต่อไปได้
หรือได้
นะหลวงปู่ก็เลย สาธุกับลูกเขานั่นแหละ เขาจะได้บุญมากแต่พระกลุ่มนั้นตกนรกโยมคนนี้ขึ้นสวรรค์ ถ้าจะพูดถึงแยกแค่นรกกับสวรรค์นะ เพราะเขายอมให้คนด่ายอมให้คนว่า ถ้าพระรูปใดด่า โยมคนนี้ก็แสดงว่าพระรูปนั้นไม่ใช่พระ พระแท้ต้องเข้าใจเรื่องธรรมเรื่องวินัยพระแท้ต้องเคารพพระพุทธเจ้าคือธรรมคือวินัย ศีล227ข้อของพระที่สวดปฏิโมกข์และอีก1,000 ข้อในบุพสิกขาเธอต้องศึกษารักษาไว้ เพื่อปกป้องเทิดทูนศาสดาตัวเองพ่อของตัวเองคือพระพุทธเจ้า นี่คือพระนี่คือสัมมณะแท้อย่างนั้นหลวงปู่จะออกมาทำไม จะไม่เขาด่าทำไม ไม่ล่ะ หลวงปู่ยอมอ่ะด่าก็ด่าที่ด่าหลวงปู่ถ้าใครด่าหลวงปู่พวกนั้นก็จมในนรกทันทีอ่ะ นี่คือหลักธรรมแบบวินัย พระพวกนี้ไม่เคยเข้าป่าเลย พระพวกนี้ไม่เคยอยู่คนเดียวในป่าในเขาสลัดเป็นสลัดตาย ไม่ได้เข้าสู่ดงช้างดงเสือดงงูดงผี จึงไม่รู้จักสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าธรรมวินัยดูแลรักษาตัวเอง ถ้าพระวินัยไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ที่เข้าป่าไม่ได้